เป็นผักสลัดมันก็สิกรอบๆ นะ งัวก็เคี้ยวอยู่ทางหลัง สบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับกากันอีกแล้ว มื้อนี้ได้อาหารบ้านๆ เฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง ปิ้งหนังหมูนะ ปิ้งโดนแล้วมันก็อยากอันนั้นแล้ว แล้วก็แจ่วปลาแดกเฮาเนาะ ขาดบ่ได้ ลวกผักลวกหมี่เฮาคือเก่าพี่น้อง มากินนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาปิ้งไว้ มันโดนเติบแล้ว แจ่วปลาแดกนัวแล้ว ลวกผักกาดซอม กรอบหอมเลย อาหารบ้านๆ ครับพี่น้อง ข้าวตกปาก มีคนสิมาหาบ่ คุยใส่รถนะ แล้วก็มีลวกผักบุ้งอยู่ด้วยนี่ บำรุงสายตา หวานข้าวจ่วยๆ พี่น้อง คุยแจ่วปลาแดก ງົວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອອກເທື່ອ ປ່ອຍໃຫ້ເພິ່ນກິນເຟືອງ. ໂຕໜຶ່ງໃກ້ຊິໄດ້ລູກແລ້ວ ຄັນໄດ້ລູກແລ້ວຊິເຮັດຄລິບກິນນ້ອງງົວພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງ ສອງໂຕນີ້ໃກ້ຊິໄດ້ລູກແລ້ວ. ລົດນ້ຳມາສົ່ງນະ. ຫວານເລີຍຜັກ ເປັນອາຫານທີ່ເຮົາກິນຕະຫຼອດເລີຍອະ ເພາະມັນຕົ້ນທຶນຕ່ຳ. ທອດໄຂ່ແຕ່ມື້ວານ ຍັງເອົາໄວ້ມາກິນ. ລົດນ້ຳມາແລ້ວ ລົດນ້ຳມາກັນເນາະ ເຮົາກໍຊິຖ່າຍຄລິບແລ້ວກໍ ເຮົາກໍເອົາເງິນເນາະ ໄປແປະໃສ່ກະຕຸກນ້ຳໄວ້ ລາວເຂົ້າໄປໃຫ້ລາວເອົານ້ຳລົງແລ້ວກໍເອົາເລີຍ. ເບິ່ງ ເປັນຜັກສະຫຼັດ ມັນກໍຊິກອບໆນະ ແຕ່ມັນບໍ່ທໍ່ຜັກສະຫຼັດກອບຕົວໜຶ່ງ. ລາວບໍ່ເຫັນເຮົາຊ້ຳ. ໝາກຫະ ກິນຍາມໃດກໍແຊບ. ລວກຜັກບົ້ງເພິ່ນວ່າບຳລຸງສາຍຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາກໍແຮງຊ້ຳລົງນະມື້ ນອນເດິກຄຸມື້. ຕົວມັນໆນີ້ ເຫັດໝູ ແມ່ລາວເຮັດແບບວ່າຕາກແດດໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາມ້ຽນໃນຕູ້ເຢັນ ເກັບໄວ້ ເອົາມາປີ້ງແຊບພີ່ນ້ອງ. ອາຫານການກິນເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້ກໍມີແຕ່ແຈ່ວຫຼັກໆ.
ສະຫຼັດເຮົາກິນກັບແຈ່ວແຊບ ມັນຊິຫວານໆ ຄັນໂຕໃດພໍນ້ຳແລ້ວຊິຫວານໆ. ຜູ້ເຈົ້າຄ້ານຫົດນ້ຳມັນຊິຂົມ. ເບິ່ງ ໃສ່ຫຼາຍຈົນໜັງມັນໝົດ. ສະຫຼັດກໍບໍ່ຢາກງາມ ແຕ່ກໍເສຍດາຍມັນ. ຜັກບົ່ວເຮົາກິນກັບແຈ່ວປາແດກ ມັນຊິອອກລົດຊາດເຜັດໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫອມໆ ຫວານໆ ກໍເລີຍມັກກິນ. ຕ້ອງໄດ້ກິນບໍ່ໜ້ອຍກໍຫຼາຍ ຜັກຫອມ. ໜັງໝູນີ້ເຮົາຕ້ອງແບບມີຊີ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໜັງ ແລ້ວກໍຕິດນ້ຳມັນເນາະ ມັນຊິກອບໆເວລາເຮົາປີ້ງ. ແຕ່ອັນນີ້ມັນຖືກຊີ້ນມັນເນາະ ບໍ່ແຊບ. ເຮົາເລືອກຕົວເປັນແບບກອບໆ. ມັນຈະເອົາມາຫາກ່ອນ. ໝາກລິ້ນໄມ້ ຕັ້ງແຕ່ເທົ່າໃດຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໝົດຢູ່. ຄັກເລີຍ. ຜັກບວບມັນກອບ ຂະໜາດຜັກບວບມັນຍັງນ້ອຍໆ ມັນຍັງກອບ. ຜັກບົ້ງມາສຸດທ້າຍ.
ลวกผักกับแจ่วกินคู่มื้อก็ได้พี่น้อง งัวกะเคี้ยวเอื้องจ้วยจ้วย ผู้หนึ่งผูกไว้ทางข้างเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยบ่ายข้าวโลดนะ กับแจ่ว บ่แม่น กับซี้นแห้ง คือพ่อคือแม่ป้อนเฮาตอนน้อย เพิ่นมักเฮ็ดอันนี้ มักเฮ็ดอันนี้เลยพี่น้อง มา กะแซ่บอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง โอ้ มีแหนงหน่อไม้เว้ย โอ้ มีแหนงหน่อไม้ มื้อหน้าสิหาหน่อไม้แกง คันหานี่พอได้แกงนะ แต่กักซาก มาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อนะพี่น้อง ขอบอกขอบใจ ขอบคุณหลายๆ ทุกการฮับเบิ่งฮับชม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาสู่ผู้สู่คน และก็ที่ฮับชมทางติ๊กต็อก ยูทูบ เฟซบุ๊กเนาะ เอาว่าแล้วก็ลืมอีกเด้อ มันเลื่อนกันเนาะ เฟซบุ๊กเฮายังบ่ทันลงคลิปจักเทื่อเนาะ แต่เฮาก็มีแฟนเพจแล้วเนาะพี่น้อง คันไผอยากไปติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจเนาะ คำกล้าเนาะพี่น้อง เป็นภาษาอังกฤษเด้อเนาะพี่น้อง มานี่ก็พ้อกันใหม่ แล้วบัดนี้สิขอจบคลิปพี่น้อง เว้าสับไปสับมาอยู่เนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะพี่น้อง